ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย สวัสดีครับ
ดีค่ะ
วันนี้เราพาไปเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกกันนะครับ 3 วัน 2 คืน เปิดคลิปมาแล้วก็ตอนนี้อยู่เพชรบูรณ์แล้ว ตอนนี้อยู่อำเภอเมืองนะครับกำลังจะขึ้นเขาค้อ แต่ว่าเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ร้านเตี๋ยวตั้งโต๊ะ
เดี่ยวตั้งโต๊ะ
ร้านเตี๋ยวตั้งโต๊ะนะครับ
ก็คิดว่าทุกคนรู้จักร้านอาหารในเขาค้อเยอะอยู่แล้วไง
อืม อืม
แล้วเราก็เลยอยากจะแนะนำร้านเล็กๆน่ารักน่ารัก
อืม
สไตล์คาเฟ่แล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย
อืม
ก็อยากให้แวะก่อนขึ้นเขาเผื่อใครมาถึงตรงนี้เที่ยงแล้วหิว
ดูแล้วก็สะดวกด้วย เพราะว่าไม่ต้องขับอ้อมเลยร้านไปก็เข้าเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์แล้วก็ขึ้นเขาค้อได้เลย เดี๋ยวเราไปลองกินดีกว่า โอเค ไปกันครับ สั่งแล้วกี่อย่างครับ โอเค กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอดีในร้านถ่ายไม่สะดวกนะครับ มารีวิวกันในรถดีกว่า เป็นไงครับ กินอะไรไปบ้าง
กินหลายเมนูก็มีขนมจีบสลัดโล
ไก่ทอดจิ้มแจ่ว
ไก่ทอดจิ้มแจ่ว
จิ้มซีฟู้ดสลัดโลน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
อืม
มาม่าต้มยำเบคอน
อืม
แล้วของ
พ่อกินเตี๋ยวลุมจีบ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำใส่ขนมจีบ
ก็อร่อยทุกเมนูค่ะ
ก็แปลกดี อืม
เป็นห้องแอร์มีห้องแอร์ด้วย
อืม
เผื่อมาหน้าร้อนแล้วก็มีคาเฟ่น่ารักขายของฝากขายขนมปัง
อืม
ซึ่งเราก็ซื้อมาด้วยมันเป็นขนมปังเขาเรียกขนมปังตามชื่อขนมปังตั้งไข่
โดยรวมร้านก็น่ารักดี อาหารก็อร่อยนะครับ ก็แนะนำ
แนะนำ
ถ้าใครมาเขาค้อก็ต้องผ่านเส้นทางนี้นะ ก่อนเลี่ยงเมืองก็อย่าลืมมาแวะ
อีกอย่างราคาดีมาก
ชิมกัน ลืมบอกอีกอย่างราคาน่ารักมาก ราคามิตรภาพมากๆ อ่ะ ลูกทนไม่ไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวก่อนเข้าที่พักเราไปคาเฟ่กันก่อนเนาะอีกที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูนะครับ
คาเฟ่คือไหนไหนอะ
คาเฟ่ที่เรามาแวะอยู่ในวิลล่าป่าสนเขาค้อรีสอร์ท ที่นี่เขาเปิดให้คนภายนอกที่ไม่ได้พักเข้ามาใช้บริการได้ด้วยครับ ภายในร้านตกแต่งได้น่ารักบรรยากาศดีเลยครับ ก็ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ครับ ติดฝน คงต้องรอฝนหยุดก่อนนะครับ นั่งกินกาแฟไปก่อนสตาร์บัค พอฝนหยุดเราก็ออกไปเดินชมบรรยากาศในรีสอร์ทข้างนอก ที่นี่มีที่พักสวยๆ น่ารักน่ารักหลายแบบนะครับ เราเดินดูอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ออกไปที่พักของเราในวันนี้กัน เช็คอินเชิญด้านล่างค่ะ อันนี้หลังเท่าไหร่อ่ะต้อม แบบเนี้ย
อันนี้ห้องประเภท เรียกว่าบ้านริมธารเนาะ
บ้านอะไรนะ
บ้านห้องริมธาร
ห้องริมธาร เปิดไฟหน่อยมองไม่ค่อยชัด
เปิดแล้วนะ
ห้องก็เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้มีเตียงเสริมเตียงหนึ่ง พอพักกัน3คน ห้องก็พอดีเลยอ่ะ กระทัดรัด มานี้
แต่ที่พักน่ารักนะ มันมีห้องหลายแบบ
เดี๋ยวออกไปดูนอกระเบียงกัน วิวก็เป็นประมาณนี้ เห็นเขาผาตัด ตรงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วไกลๆนู่น
นี่ น่าจะยุงเยอะมีมุ้งลวด
เป็นห้องพัดลมนะครับ ดูจากอากาศแล้วแค่พัดลมน่าจะเอาอยู่เพราะว่าอากาศเย็นครับวันนี้ขนาดตอนนี้บ่าย 3ยัง 24 องศาเลย กลางคืนนี่หนาวแน่ วันนี้ฝนตกด้วย
นี่บ่าย 3
อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ อันนี้แบบแก๊สป่ะ ครับก็เป็นแบบนี้ ที่ไร่สองเรานี่ก็มีที่พักหลายแบบนะครับ นอกจากที่เราพักก็จะมี แบบเต็นท์นะครับ แล้วก็มีบ้านเป็นหลังๆ หลายแบบเหมือนกันนะครับ พอดีที่พักที่เราจองมาเราได้แถมหมูกระทะด้วยนะครับ มื้อเย็นนี้ก็เลยฝากท้องไว้ที่นี่เลย หมูกระทะที่จัดไว้ให้ก็เป็นเซตใหญ่เลยครับ เราก็เลยสั่งเพิ่มแค่2อย่าง ก็น่าจะอิ่มละสำหรับเรา3คน ที่สั่งเพิ่มก็มีไข่เจียว แล้วก็ขาหมูเยอรมันครับ เรารีบตื่นกันแต่เช้าไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่อยู่ใกล้ๆ หวังว่าจะได้ชมทะเลหมอก แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ มาชมทะเลหมอก บรรยากาศที่นี่ตอนเช้านี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับ ทั้งอากาศบริสุทธิ์ ทั้งวิวทะเลหมอก เราเดินชมบรรยากาศภายในวัดกันอยู่พักหนึ่ง ก่อนกลับไปกินข้าวเช้ากันที่รีสอร์ท ทีแรกนึกว่าเขาให้กินข้าวต้มอย่างเดียว จริงๆมี เซตอาหารเช้าด้วย มีอะไรคุณแม่ ไข่ดาว
มีข้าวต้ม ต้มหมูสับ แล้วก็อาหารเช้าทั่วไปก็คือไข่ดาว
ชุด
ไส้กรอกแฮม
American breakfast เนาะ ก็ให้คนละที่นะครับ
แล้วก็มีกาแฟขนมปังปิ้ง ที่ตอนนี้
บรรยากาศตอนเช้าก็ดีมากนะครับ นี่ทานอาหารเช้า แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เห็นวิวผาตัดด้วยนะครับ กินข้าวเช้าเสร็จก็พักผ่อนกันอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็เช็คเอาท์ ออกเดินทางไปภูทับเบิกกันต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
จุดชมวิว
จุดชมวิวผาซ่อนแก้ว โอ้โห ดูวิวสิ เนี่ย
มันสวยกว่าในภาพเยอะ
อลังการมากเลย
คือมันมองด้วยตาเปล่ามันสวยมาก
อยู่ตรงทางขากลับจากเขาค้อนะครับ ทางลง เขามานิดเดียวเลย ทางเข้าวัดผาซ่อนแก้วมานิดเดียวก็จะมีจุดแวะพัก นั่นนะครับ วัดผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนู้น
ภาพไม่ได้ตั้งแต่ต้อง ถ่ายตรงนี้สวย
สวยมากเลย จะมีจุดให้เดินออกมาชมวิวตรงนี้ ซื้ออะไรคุณแม่
แบบว่า
มาม่า
เผื่อไว้
อ๋อ
เราหิวตอน
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมาภูทับเบิกนะครับ ก็เลยศึกษาเส้นทางมาพอสมควร หวังว่าจะมาพิชิต 111 โค้งกับเขาบ้าง
เอาอีกแล้วฝนเอาอีกแล้ว นี่ไงอาหยง
เราแวะพักรถกลางทางที่ร้านอาหยงคอฟฟี่ครับ พักดื่มกาแฟแล้วก็ทานอาหารกลางวันกันที่นี่เลย เสียดายตอนที่เรามาฝนยังตกอยู่ ก็เลยไม่ได้นั่งกลางแจ้งชมวิวบรรยากาศรอบๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหยงครับ แต่ว่า ฝนตก เนี่ยฝนเพิ่งซา ฟ้าเพิ่งเปิดเมื่อกี้เป็นหมอกแบบ ขาวโพลนไปเลย ตลอดทางก็จะเจอทั้งฝนสลับกับหมอก สลับกับฟ้าโปร่งบ้างเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้อยู่วัดป่าภูทับเบิกครับ มาไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยนิดนึง พ่อตั้งใจจะมาไหว้พระปางสายญาติครับ ที่เนี่ยมีพระปางพระนอนตรงกับ พระประจำวันเกิดของพ่อพอดีวันอังคาร โอ้ชันมากเลยครับ ดูสิ โอ้โห นี่ขึ้นมาชันขนาดนี้เลย โอเคไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกัน วันนี้เราพักที่ นี่ไหนนะ
บ้านชมวิว
บ้านชมวิวครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครับ น้ำมาจากไหนจากทางโน้นเหรอ
อืม ไม่ปกติมันตกเลี้ยวขนาดนี้ไหมเดี๋ยวเรามันไม่ตกเลี้ยว
หน้าฝน
อุ้ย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  แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะมีรถมาไม่มาเนี่ย
น่าจะใช่
ตามทางเดียวกันจ้า My God
ไหวไหม
ต้องใช้อันนี้ไหมเนี่ย
คันนั้นน่ะคันหลังเราจะไหวไหม
ไหว
ถ้าเขาเข้าที่เดียวกับเรา
อุ้ย มาที่เดียวกับเราเลยแหละ
โอ้ย
ด้านหลังอะอุ้ย อุ้ย
นี่มันถนนหรือมันคลองเนี่ย
นี่มันสไลเดอร์หรือเปล่า
น่าจะถ่ายไว้เนาะ
บ้านชมวิวซ้ายใช่ป่ะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
สู้ชีวิตนะ
บ้านชมวิว 150
ตรงตรงทางนี้ตรงทางนี้ตรงนี้
เมตรนี่
เออ
อ้าว เราอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
บ้านชมวิวภูทับเบิกฝนตกไง
ฝนตก โอเค โอเค นี่ไง ฝนตกครับ ถ่ายอะไรไม่ได้เลย นี่เข้ามารอในห้องก่อน มืดฟ้ามัวดินไปหมดเลยครับ รีวิวห้องไปพลางๆก่อนแล้วกัน อันนี้ห้อง
ห้อง A4
A4
ห้องน่ารักดีนะ
ห้อง A4 นี่เนาะ มีเตียงเสริม1เตียง ก็พัดลม1ตัว ไม่ต้องมีแอร์หรอกนะ อากาศบนนี้
ตอนนี้เย็นอากาศเย็นสบาย
โอเค ไม่รู้เย็นนี้จะได้กินหมูกระทะข้างนอกเปล่า ฝนจะหยุดไหมเนี่ย
อยากให้หยุด แล้ววิวตรงนี้สวยมาก
ไปดูห้องน้ำก่อนละกัน ห้องน้ำเป็นไงบ้าง นี่นะครับ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบแก๊สเนาะ ก็ชักโครก อ่างล้างมือ โอเค ห้องน้ำก็ประมาณนี้ นี่ครับ กิจกรรมระหว่างรอฝนหยุดตก ทำอะไรครับคุณแม่
สั่งอาหารเย็น
สั่งอาหารเย็น มีอะไรบ้างอะในเมนูเยอะไหม
มีเมนูเยอะอยู่ ราคาโอเคอยู่นะไม่แพงเลย
เราจะกินอะไรบ้างอะ
หมูกระทะ อยู่แล้ว
หมูกระทะ ชุดเท่าไหร่นะเนี่ย 500
500
อาหารก็ราคาโอเคนะ
ลองกินไก่
อยู่บนดอย
แอบก่อนกัน
ข้าวผัดจานละ70 ผัดกะเพรา70 แกงจืดเต้าหู้ 120 เครื่องดื่มก็มี เครื่องดื่มมีฟองก็มีนะ
มีฟองไงเสียเอา
มีฟอง บูด ฝนยังตกอยู่นะครับ อ้าวกลับมาแล้ว เป็นไงคุณแม่ตอนนี้อุ้ยของพร้อมแล้วนี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยเรา
นี่ทำหมูกระทะ
ทำหมูกระทะเนาะฝนก็ยังไม่หยุดนะยังลงเม็ดอยู่
ก่อน ก็หยุดหยุดตกตกทั้งวัน ก็เลยต้องรีบกินหมูกระทะกันหน่อย
ก็ ดูแล้วไม่เข้าท่าแล้วต้องกินแล้ว ได้อะไรมาบ้างฮะเนี่ย
5 โมงกว่าๆก็มีชุดหมูกระทะชุดนี้ก็500
แนะนำจะมีอะไร ชุดนี้เนาะ 500
ใช่ แล้วก็ สั่งข้าวเพิ่มสั่งน้ำเพิ่ม แล้วก็มีไก่ป๊อป ไก่ป๊อปกับข้าว หนึ่งจาน
อันนี้ไก่ป๊อป
เอาแค่นี้ก่อน
เอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไม่พอสั่งเพิ่มเนาะ อุณหภูมิเป็นไงเนี่ยตอนนี้
น่าจะ21 องศานะ
21 องศาโอ้โหเนี่ยดูวิวครับ
นานกันนะ
อันนี้เวลา 5:30 วิวก็ประมาณนี้ครับฝนมันก็ตกปรอยๆอยู่เรื่อยๆน่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งคืนแหละครับ มาหน้าฝนก็อย่างเงี้ยเนาะ
มาดูทะเลหมอกก็ต้องมาหน้าฝน
ก็อยากมาดูทะเลหมอกหวังว่าพรุ่งนี้เราคงได้เจอทะเลหมอกเนาะ
อืม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันก่อน ทุกคนครับ ตอนนี้ 5:30แล้วนะครับ พยากรณ์อากาศบอกว่า พระอาทิตย์ขึ้น 5:40 เดี๋ยวน่าจะได้เห็นทะเลหมอกกันนะครับ เห็นไหมครับ ข้าวเช้ามาส่งแล้ว มีอะไรมั่งครับ
ข้าวต้มหม้อหนึ่ง
ข้าวต้ม
ใช่ข้าวต้มอะไรดูก่อน
ข้าวต้มอะไรดูหน่อย
ข้าวต้มหมูสับน่ากินมากเลย
อ่า
แล้วก็
อ่า
ผัดกะหล่ำปี
ไหนดูสิ ผัดกะหล่ำปี โอเค
หอมมาก หิวแล้ว ไข่เจียว
เนี่ย ไข่เจียวเนาะ ก็นี่เสร็จอาหารเช้า
เมื่อกี้มันเป็นก้อนอยู่แล้วที่ขาชั้นข้างล่างมัน
พอดีลมมันหยุดนิ่งก็เริ่มเป็นทะเลหมอกแล้วก็เลยมาถ่ายทีหนึ่งครับ ให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนะครับ สวยไหมครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เป็นไงครับจะกลับอยู่แล้วหมอกยังไม่หมดเลยฟุ้งเต็มไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวอื่นกันต่อเนาะ โอเค
เดินขึ้น
ลงแบบชิวๆเลย อ้าวตอนนี้อยู่ไหนครับคุณแม่
อยู่ผาหัวสิง
ผาหัวสิง ก็ ออกมาแป๊บเดียวเนาะจากที่พัก ตรงเลย อุทยานภูหินร่องกล้าเหรอทางเข้าอ่ะ มาประมาณ750เมตร
ใช่
ก็ถึงทางเข้าแล้ว ตอนนี้เมฆฟุ้งไปหมดเลย เมฆหรือหมอกก็ไม่รู้อันนี้แต่ก่อนขึ้นได้ครับตอนนี้เขาห้ามขึ้นแล้ว ตอนนี้หมอกมันปลิวอยู่เลยมองไม่ค่อยเห็นอะไรครับ ขากลับ เราก็แอบมาซ้ำที่อาหยงคอฟฟี่กันอีก แต่คราวนี้กินเบเกอรี่นะครับ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ไปให้คนดูกันเยอะๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ